สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech ครับ พบกันอีกครั้งในคู่มือนักบินโดรนครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สอง แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เองจะมาคุยกันในเรื่องของเอกสารประจำตัว Drone ครับ การที่เราจะบินโดรนให้ถูกกฎหมาย เราจะต้องมีเอกสารทั้งหมด สี่ ใบนะฮะ สี่ ใบมีอะไรบ้าง พี่ใหญ่มาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเองก็จะเป็นใบอนุญาตหรือว่าใบขึ้นทะเบียนโดรนของกสทช อันนี้จะเป็นในเรื่องของการขออนุญาตในการใช้คลื่นความถี่วิทยุ เพราะว่าตัวโดรนกับตัวรีโมทของเราเนี่ยคุยกันด้วยสัญญาณคลื่นวิทยุ เราก็เลยต้องเอาตัวโดรนกับตัวรีโมทของเราไปขึ้นทะเบียนที่ กสทช การขึ้นทะเบียนเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ กสทช ได้เลย หรือถ้าใครบอกว่าหาเว็บไซต์ไม่เจอ ง่ายที่สุดครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยเลยฮะคำว่าขึ้นทะเบียนโดรน กสทช แค่นี้เองเราก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บของ กสทช แล้วก็สามารถทำการขึ้นทะเบียนตัวโดรนของเราได้ การขึ้นทะเบียนกับ กสทช เนี่ยจะทำการขึ้นครั้งเดียวนะครับ เป็นการขออนุญาตครั้งเดียว แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยจนกว่าเราจะขายตัวโดรนหรือว่าเลิกใช้ตัวโดรนเราก็ไปแจ้งกับ กสทช ว่าเราขอยกเลิกการขึ้นทะเบียนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบอนุญาตในฝั่งของสำนักงานการบินพลเรือนบางและหรือ CAAT นะครับ การขึ้นทะเบียนกับสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยเราจะต้องขึ้น สอง อย่างก็คือขึ้นทะเบียนตัวโดรนกับอีกอย่างก็คือขึ้นทะเบียนตัวคนหรือว่าขึ้นทะเบียนตัวนักบินนะฮะ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ การขึ้นทะเบียนตัวโดรนครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ ยู เอ เอส Portal อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานการบินที่จัดการทั้งหมดเกี่ยวกับตัวโดรนนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ แล้วก็เข้าไปคลิกในส่วนของการขึ้นทะเบียนตัวโดรน การขึ้นทะเบียนตัวโดรนจะมีอายุ สอง ปีนะครับ ก็คือ สอง ปีเราก็จะเข้าไปต่ออายุ หนึ่ง ครั้ง อันนี้จะไม่มีค่าใช้จ่าย ทีนี้การจะขึ้นทะเบียนตัวโดรนได้เราจะต้องมีเอกสารใบที่สามครับ ก็คือกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อป้องกันบุคคลที่สาม หรือว่าคุ้มครองบุคคลที่สาม ในกรณีที่เราบินโดรนไปตกใส่เขาหรือว่าไปทำให้เขาบาดเจ็บหรือได้รับความเสียหายนะฮะ ซึ่งวงเงินประกันตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ไม่ต้องตกใจฮะ ตัวเลขวงเงินประกันอาจจะสูง แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการทำประกันปัจจุบันก็จะอยู่สักประมาณตั้งแต่ หกร้อย ถึง พัน กว่าบาท ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันที่เราเลือกใช้ขึ้นอยู่กับออปชันที่เราเลือกใช้สำหรับการซื้อกรมธรรม์เองเนี่ยก็สามารถ search ในเว็บไซต์คำว่าซื้อประกันตัวโดรนได้เลยนะครับ ตอนนี้มีหลายบริษัทที่เขาให้บริการ พอเราได้กรมธรรม์มาแล้วเราก็แนบเข้าไปในการขึ้นทะเบียนตัวโดรนของเรานะครับ เท่ากับตอนนี้เรามีเอกสาร สาม ใบแล้วนะ ใบที่หนึ่งครับก็จะเป็นเอกสารการขึ้นทะเบียนการใช้คลื่นความถี่ของกสทช ใบที่สองก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนตัวโดรนของเรา แต่การจะได้การขึ้นทะเบียนตัวโดรนเนี่ยเราจะต้องมีเอกสารใบที่สามก็คือกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองบุคคลที่สามนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สาม ใบนะครับ ของกสทชเนี่ยทำครั้งเดียวยาวๆนะครับ ส่วนของสำนักงานการบินพลเรือนครับ ตัวโดรนก็จะมีอายุ สอง ปีในการขึ้นทะเบียน พอครบ สอง ปีไปต่อใหม่ ส่วนตัวประกันนะครับประกันคุ้มครองบุคคลที่สามหรือพี่ใหญ่เรียกง่ายๆพรบคุ้มครองบุคคลที่สามเนี่ยนะครับก็จะมีอายุปีต่อปีอันนี้พอครบปีเราก็ต่อทีหนึ่งต่อมาครับใบที่สี่นะฮะใบที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวคนและก็คือตัวนักบินโดรนครับเราก็สามารถไปขึ้นทะเบียนนักบินโดรนกับสำนักงานการบินพลเรือนได้ครับวิธีการขึ้นทะเบียนก็คือเข้าไปที่เว็บ ยู เอ เอส Portal แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนนักบินโดรนก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนนักบินโดรนที่มีน้ำหนักต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับก็คือตัว Drone ของเราเนี่ยน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมอยู่แล้วการขึ้นทะเบียนอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Drone ก็สามารถขึ้นทะเบียนก่อนได้นะครับก็เหมือนกับการทำใบขับขี่เลยเวลาที่เราเข้าไปในเว็บครับเขาก็จะมีเอกสารเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์มาให้เราอ่าน ห้า ไฟล์นะฮะเราก็อ่านให้เสร็จก่อนแล้วก็ทำการสอบครับการสอบจะมีข้อสอบทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะครับจับเวลาด้วย สี่สิบ นาทีก็คือข้อละ หนึ่ง นาทีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านเนี่ยก็คือจะต้องทำให้ได้ สามสิบ ข้อขึ้นไปนะครับพอเราสอบผ่านเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ใบอนุญาตนักบินโดรนมาแล้วเพราะฉะนั้นการจะบินโดรนให้ถูกกฎหมายครับเราจะต้องมีเอกสารทั้งหมด สี่ ใบใบแรกก็คือการขึ้นทะเบียนโดรนกับกสทชใบที่สองการขึ้นทะเบียนตัวโดรนกับสำนักงานการบินพลเรือนใบที่สามครับก็จะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยครับคุ้มครองบุคคลที่สามแล้วก็ใบที่สี่ใบสุดท้ายก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนนักบินโดรนถ้าเรามีสี่ใบนี้ครบเราก็สบายใจได้แล้วครับเราสามารถทำการบินโดรนแบบถูกกฎหมายได้แล้วหรือถ้าใครบอกว่ารู้สึกว่าขั้นตอนมันยุ่งยากซับซ้อนนะครับพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าซื้อโดรนจากร้าน BIG Camera ครับเรามีกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศถ้าใครที่ซื้อตัวโดรนจาก BIG Camera เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของการทำเอกสารพวกนี้เลยเพราะว่าทางร้าน BIG Camera เขาจะดำเนินการเรื่องของการทำเอกสารให้แล้วอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปครับคู่มือนักบินโดรน อี พี ที่สามพี่ใหญ่จะมาสอนเกี่ยวกับการบินโดรนในเรื่องอะไรกดติดตามกันเอาไว้ครับ